สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าทัยไม่ได้ทำอาหารกลางวัน วันนี้ป้าทัยจะพาเพื่อนๆไปแลซุปเปอร์ของญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขาขายอะไรบ้างค่ะของกินนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาดิบปลาแซลมอนค่ะเพื่อนๆแพ็คละ700กว่าเยนค่ะ แพงมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ
いらないの？
นี่ก็จะเป็นข้าวปั้นค่ะเพื่อนๆจะมีหลายอย่างละค่ะแล้วก็จะมีข้าวหน้าปลาดิบก็มีค่ะ มีตั้งแต่ราคา
いなり寿司。
300 ถึง 1,000 เยนค่ะ
いや、これ。豚。
หมูตุ๋นโชยุค่ะเพื่อนๆจะมีรสชาติหวานเค็มกลมกล่อมคอโชยุนะคะ อร่อยค่ะ แต่ว่าป้าทัยไม่ค่อยชอบ นี่ก็จะเป็นไข่หวานค่ะ ปลาไหลค่ะ รสชาติก็จะออกหวานๆค่ะ พิซซ่าค่ะเพื่อนๆกำลังร้อนๆค่ะทำมาจากมันฝรั่งค่ะ ก็จะมีไล่นะค่ะ แต่ว่าสามีกับลูกสาวป้าทัยก็จะชอบมันฝรั่งมากกว่าค่ะ ป้าทัยบอกว่ายังอุ่นอยู่สามีบอกว่ามันยิ่งกว่าอุ่นอีกร้อนว่า จับข้างล่างแล้วว่าข้างล่างร้อนมากเลยเพื่อนๆเพิ่งเสร็จค่ะ
鶏の天ぷら。
นี่ก็จะเป็นอกไก่ชุบแป้งทอดค่ะ
美味しい美味しそう。
なんつうの、あんまり脂肪がないから。
うん、いいよ。でも油あるからね。
โซนนี้ก็จะเป็นพวกผักทอดพวกเทมปุระค่ะ
ここはまずいの、キャベツしか入ってない。ここはまずいの、キャベツしか入ってない。
แล้วก็พวกโคโรเกะค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่แพงนะนี่ก็เป็นข้าวกล้องค่ะ200กว่าเยนเองนะคะ7-80 บาทไทยถูกมาเลยสำหรับคนที่อยู่คนเดียวซื้อข้าวแบบนี้กินจะถูกกว่าประหยัดกว่าค่ะ ขนมญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆข้างในก็จะทำด้วยข้าวเหนียวค่ะ หุ้มด้วยถั่วแดงกวนค่ะเพื่อนๆ แผ่นนั่งจะเป็นของอินโดค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลค่ะเพื่อนๆปลาไหลนี้ก็มาจากจีนมาจากจีนจะถูกว่าของญี่ปุ่นค่ะ โอโคโนมิยากิค่ะเพื่อนๆในนี้ข้างในก็จะเป็นกะหล่ำปลีส่วนใหญ่ค่ะราดซอสกับมายองเนสค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวปั้นนะคะ ก็มีข้าวปั้นไส้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆ ป้าทัยก็ชอบข้าวปั้นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมีไส้หลายอย่างในหนึ่งกล่องค่ะถูกดีค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนพวกสลัดนะคะ สลัดนี่ก็ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆมีหลายอย่างในกล่องเดียวเลยค่ะ สลัดมันฝรั่งค่ะ นี่จะเป็นเส้นๆคล้ายวุ้นเส้นค่ะ แต่ไม่ใช่วุ้นเส้นจะมีรสออกเปรี้ยวๆก็อร่อยดีค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ไข่ต้นญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆจะแพงนิดนึงค่ะ ถ้วยนึงก็ประมาณ 70-80 บาทค่ะ ข้างในก็มีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆป้าไทยก็เอาแค่ถ้วยเดียวค่ะ เพื่อให้ลูกสาวเพราะว่ามันแพงค่ะ ซื้อเสร็จก็เตรียมจ่ายตังค่ะเพื่อนๆซุปเปอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี ตะกร้าสองสีนะคะสีสำหรับที่เราซื้อของกับสีสำหรับจ่ายตังแล้ว ทีนี้นะคะสีซื้อของจะสีแดงค่ะ สีที่จ่ายตังแล้วก็จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ ตามห้างนี่ก็จะมีตะกร้าขายค่ะตะกร้าสำหรับลูกค้าเลยนะคะ แต่คนละสีกับห้าง เราซื้อห้างไหนก็ได้ค่ะ และเราก็ใช้ได้ทุกห้างค่ะ ก็เป็นตะกร้าของเราไปเลยค่ะ แต่ตะกร้าของเรานี่เราสามารถใช้ตอนที่อยู่ที่แคชเชียร์นะคะ ไม่สามารถใช้ก้อนหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ที่นี้ก็มีหลังเปล่าให้ค่ะป้าไทยก็ซื้อไส้หลังเปล่าค่ะ เราก็ไม่ต้องเสียตังค่าทุ่งค่ะ มื้อเที่ยงนี่ก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ กับข้าวที่ป้าไทยซื้อมานะคะ ข้าวปั้นนี่เราก็จิ้มซอสวาซาบิโชยุกินนะคะ หรือว่าจะไม่จิ้มก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ วาซาบิก็จะเผ็ดๆอ้อจมูกหน่อยนะคะ ถ้ากินมาไปนั่นก็จะแซ่บจมูก จะกลิ่นเผ็ดนี่จะออกมาทางจมูกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่มีวาซาบิป้าไทยว่ามันไม่ร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้ป้าไทยเป็นกำลังใจให้ป้าไทยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ